สวัสดีครับสำหรับวิดีโอ ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ทดสอบตัว Bill Acceptor นะครับ หรือว่าเครื่องรับธนบัตรรุ่น L เจ็ดสิบเจ็ด นะครับของ ICT นะฮะที่ถูกติดตั้งเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ที่สามารถรับ ธนบัตรลาวได้นะครับธนบัตรลาวธนบัตรลาวเนี่ยก็จะมีอยู่ แปด ชนิดนะครับ แต่ก็จะมีชนิดที่เป็นใบใหม่ใบเก่าด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเราจะสามารถรับได้ไหมนะ ก็ ธนบัตรลาวเนี่ยจะเริ่มต้นที่ห้าร้อยกีบนะครับ ห้าร้อยกีบต่อมาจะเป็น หนึ่งพัน ครับ แล้วก็ สองพัน กีบ ห้าพัน กีบนะครับ สิบพัน กีบ แล้วก็จะมี ยี่สิบพัน ห้าสิบพัน และหนึ่งร้อยพันนะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งแสนกีบนั่นเองนะฮะธนบัตรลาวเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ค่อนข้างยาวนะอันนี้ ใบละหนึ่ง หนึ่งแสนกีบนะครับ เทียบกับแบงค์ร้อยนะฮะ แล้วก็จะแคบด้วยนะครับ การที่แบงค์ลาวแคบเนี่ยจะมีปัญหาที่ว่าเวลาเราสอดนะฮะสังเกตว่ามันจะมีแกบซ้ายขวานะครับ ถ้าเกิดเกิดการใส่เอียงเข้าไปอย่างนี้นะฮะจะทำให้ตัวแบงค์เนี่ยเกิดอาการแจมได้ได้ง่ายนะครับ นี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูครับ จะเริ่มที่ ห้าร้อยกีบก่อนนะครับ อ่าโอเคครับ ต่อมาจะเป็น หนึ่งพัน กีบนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น สองพัน กีบนะครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ธนบัตรใบละ สองพัน กีบของของลาวเขาเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นสองแบบนะครับ สองรุ่น ก็เหมือนแบงค์ห้าสิบบ้านเราครับ แบงค์ห้าสิบเรามีสองแบบ แต่ตอนนี้ถูกยกเลิกไปแล้วนะก็จะมีสองแบบที่ใช้กันนะครับ นี้ ลองทั้งสองแบบครับ ตัวตัวที่เฟิร์มแวร์ที่เราออกแบบมาแล้วใหม่เนี่ย รับทั้งคู่ครับ เนี่ยสามารถรับได้ทั้งคู่นะครับ ใช้ใหม่นะครับ จะดูหน้าตาดีนิดนึง ครับ ต่อมาครับก็เป็นธนบัตรใบละ ห้าพัน กีบ คิดนานนะฮะคิดนาน โอเคครับหนึ่ง อ่าสิบพันกีบครับสับสน ตัวเลขเขาเยอะนะครับ อ่าพลิกด้านอื่นได้ไหมได้นะฮะได้ แต่ก็จะมีบางใบครับบางใบที่ อ่านไม่ออกก็มีครับก็มีเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับว่าทำไมถึงอ่านไม่ออกกันนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นห้าสิบพัน อันนี้ใส่ไม่ดีครับ ต่อไปก็จะเป็น หนึ่งร้อยพัน หรือว่าหนึ่งแสนกีบนะครับอาจจะสับสนนิดนึงฮะ ใบนี้ค่อนข้างมีความยาวนะครับ อ่าเมื่อกี้คือใส่เข้าไปแล้วมอเตอร์ไม่ทันได้ดูดนะเอาใหม่ครับ อันนี้ใส่ไม่ดีครับ มุมมันยับครับมุมยับ โอเคนะครับ ขออีกสักรอบครับ ในการออกแบบตัวกล่องที่จะใช้กับ กับตัว L เจ็ดเจ็ด นะครับผมแนะนำว่านะฮะ ความยาวของธนบัตรที่ออกมาจากทางด้านหลังนี้นะครับสังเกตจากด้านข้างๆนะ ให้เผื่อให้เผื่อความยาวสูงสุดของธนบัตรเนี่ยไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถึงจะเป็นผนังของกล่องหรือว่าจะเป็นตัวจัดเก็บแบงค์นะครับจะทำให้ตัว ธนบัตรกับตัวเครื่องเนี่ยไม่ไม่เกิดการแจมกันที่หลังเครื่องนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าทำไมธนบัตรบางใบ ไม่รับนะครับ นี่ผมก็จะมีตัวอย่างนะฮะ ธนบัตรใบละ สิบ สิบพันครับ อ่าตัวนี้นะไม่รับนะครับเกิดจากอะไรครับ สังเกต แบงค์ตรงจุดที่พับนะครับพับสองทบก็จะมีรูขาดอยู่นะครับ มันจะทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยอ่านอ่าส่งแสงค่าเกินออกมานะครับทำให้เช็ค แล้วจะเป็นธนบัตรปลอมแต่จริงๆแล้วไม่ปลอมนะครับ ใบอื่นล่ะ เช่นกันครับใบนี้ก็ไม่รับเหมือนกันครับ ขาดเหมือนกันครับจะเห็นแสงส่องอยู่ฮะ ส่วนใบนี้นะครับ ไม่ค่อยรับครับรับบ้างไม่รับบ้างเกิดจากอะไร เอ่ออาจจะเป็นจาก คราบนะครับที่ไปบดบังจุด อ้างอิงสำหรับเซ็นเซอร์นะครับของธนบัตรไว้นะครับทำให้ แสงที่เป็นตัวเซ็นเซอร์เนี่ย ส่องโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับแล้วแต่มุมที่เราใส่เข้าไปบางครั้งเราก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็จะเป็นอาการเข้ายากนะฮะ ทีนี้ก็จะมีอีกชนิดหนึ่งครับที่ เป็นธนบัตรชนิดใหม่ของ หนึ่งพัน กีบนะครับสังเกต สังเกตตัวเลขตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนว่าหนึ่ง เก้าเก้าหกนะครับ เมื่อเทียบกับ ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับจะมีตรงนี้นะฮะเขียนว่ากล้องอาจจะไม่ชัดนะครับสองศูนย์ศูนย์สามครับสอง สองพันสามนะครับ สองพันสามเนี่ยรับครับ แต่ ที่ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน กีบที่เขียนว่าหนึ่งเก้าเก้าหกตรงมุมล่างนี้นะครับจะรับบ้างไม่รับบ้างครับ อันนี้ผมเช็คเช็คกับทาง ไต้หวันแล้วนะครับเขาบอกว่าตัวตัวเนื้อกระดาษตัวนี้มีความหนานะครับมีความหนาค่อนข้างเยอะทำให้การการเช็คเนี่ย เอ่อ เป็น จะมองว่าเป็นธนบัตรปลอมซะซะมากกว่านะครับมาเลย ค่อนข้างที่จะไม่รับในรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับส่วน ถ้า ท่านใดมีปัญหาเรื่องของการออกแบบตัวกล่องตัวตู้นะครับก็สามารถปรึกษาเออ จะ ซื้อตัว L เจ็ดเจ็ด นะครับจะติดต่อหาซื้อได้ที่ไหนนะครับจะลงเฟิร์มแวร์ที่ไหนจะอัปเกรดที่ไหนนะครับติดต่อมาทาง Cirbox RD ได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซอร์บอก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ขอบคุณครับ